ปลูกข้าวโพด ห้ามทำสิ่งนี้ ช่วงเวลาตอนช่วงเช้า ในขณะที่ข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือจะเป็นข้าวโพดหวานข้าวโพดข้าวเหนียว ช่วงเช้าๆแบบนี้แล้วเกสรด้านบน เขากำลังบาน สังเกตดูจะมีผึ้งชันโรง พวกนี้เข้ามา หาน้ำหวาน เขากำลังจะผสม ไม่ควรทำอย่างยิ่งคือการรดน้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ เพราะ จะทำให้เกสรที่กำลัง บานอยู่ หายไปไม่ได้รับการผสม สังเกตดูจะมี ไหมของข้าวโพดเกิดขึ้น ไหมนี้1เส้นคือ1เมล็ด ฉะนั้นช่วงนี้ห้ามเด็ดขาดในการรดน้ำด้วยระบบน้ำสปริงเกอร์ สังเกตดูนะครับ จะมีผึ้ง กำลังหาน้ำหวาน เขาก็จะ หาน้ำหวาน จากนั้น เกสรที่เป็นละอองตัวผู้ก็จะหล่นลงใส่ไหม ซึ่งเป็น เกสรตัวเมีย1เส้นคือ1เมล็ด ระวังนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด